เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เราจะมาถามแม่จูนกันนะคะ รู้สึกว่าการเดินธรรมยาตราครั้งนี้จะ ลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะคะ แม่จูนคะ
ค่ะ
อ่ะ
ว่าไงค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างพูดได้คำเดียวว่าจุกค่ะ เพราะว่า ธรรมยาตราครั้งนี้ ฮาลือโหดมากนะคะ เพราะว่าเหมือนประมาณว่าทางที่เราเคยไปอ่ะเขาเกิดอุบัติเหตุก็คือไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางนั้นได้ เราก็เลยมาทางลัดนะคะ ซึ่งลัดตรงนี้ก็คือ ลัดลูกรังนะคะ ลัดดงอ้อย เพื่อจะตัดเข้าไปยังท่านถ้ำสาริกานะคะ อันนี้อาจจะพูดไม่ชัดสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่จูนก็เหนื่อยเหมือนกัน นะคะ เพราะว่าตกใจเหมือนกัน hardcore มาก เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะฮาลือโหด เพราะว่ารุ่นที่แล้วเขาจะไม่โดนขนาดนี้ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่วัดถ้ำสาริกานะคะ ซึ่งเป็นการเดินธรรมยาตราที่ใช้ อะไรนะจิตอยู่กับกายเป็นตัวนำทางนะคะ เราจะได้รู้ว่าการเดินธรรมยาตราเนี่ย เพราะอะไร สาเหตุของเขาเหมือนกุศโลบายหรือปริศนาธรรมอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อเราออกมาสู่ธรรมชาติ เจอ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ทางเรียบก่อนนะ เดี๋ยวอธิบายว่าธรรมยาตราคืออะไรนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ทางเรียบ ธรรมยาตราก็คือการ เดินออกจากทุกข์โดยใช้กายและจิตเป็นตัวนำทางนะคะ มันก็คือการทำให้เรารู้ว่าการเดินทางหนทางข้างหน้า อุปสรรคมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนี้เรา อยู่ไม่ได้ เราทนไม่ได้ เราร้อน เราเหนื่อย เราก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ถ้าเราบุกป่าฝ่าดงอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่เราใช้ ถ้าวันหนึ่งเราไปเจอ ปัญหาที่มันหนักหนา หรือมันใหญ่เกินตัว เราจะสามารถรับมือได้ อันนี้คือกุศโลบายของการว่าเดินธรรมยาตราค่ะ ก็เดี๋ยวไปถึงวัดถ้ำ เดี๋ยวถ่ายไปให้ถึงวัดถ้ำก่อนนะคะ แล้วก็ เราค่อยมาดูอีกทีว่าวันนี้พระอาจารย์จะให้นั่งในถ้ำหรือว่าจะให้นั่งอยู่ข้างนอก เพราะว่า ในถ้ำค่อนข้างที่จะมีกลิ่นอับ แล้วก็อากาศจะถ่ายเทไม่สะดวกนะคะ